อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ข่าวปลอมครับพี่น้อง หยุดแชร์อย่าแชร์ พายุดอลฟินเข้าไทย ยี่สิบแปด กันยายน หกสาม นี้บ่แม่นความจริง สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมก็มีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ หลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ พายุโนอึลนะครับได้เข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับช่วงวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาทำให้บริเวณประเทศไทยทุกพื้นที่นะครับหลายจังหวัด มีความชุ่มฉ่ำนะครับเกิดน้ำท่วมหรือว่าบางพื้นที่นะครับก็มีฝนตกหนัก หลังจากพายุโนอึลออกไปจากประเทศไทยนะครับก็มีข้อมูลข่าวหลายเพจหลายสำนักนะครับที่เพิ่นได้ลงข้อมูลไว้สำหรับพายุดอลฟินว่าที่เข้าไทย ยี่สิบแปด กันยายนนี้ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับข้อมูลสำนักข่าวประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดของกรมประชาสัมพันธ์เพิ่นได้บอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมอย่าแชร์นะครับ ตามที่ได้มีข้อความเผยแพร่เรื่องพายุดอลฟินเข้าไทย ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับ เพิ่นได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ กรณีเตือนระวังเรื่องภัยพิบัติ โดยระบุว่าเตรียมรับมือพายุลูกใหม่ที่จะเข้าไทย ระวังน้ำท่วมฉับพลัน ทางกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพิ่นได้ชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวบ่ได้มาจากแหล่งข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา โดยสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนในขณะนี้มีพายุหนึ่งลูกในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่บ่มีผลกระทบต่อประเทศไทย ส่วนในทะเลจีนใต้นะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ในทะเลจีนใต้ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยากำลังติดตามอย่างใกล้ชิด หากมีการเปลี่ยนแปลงกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศแจ้งให้พี่น้องได้ทราบทันที สำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่องมรสุมยังคงพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังค่อนข้างแรงในขณะที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ประเทศไทยนะครับยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร ดังนั้นแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือนะครับบ่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อไปในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ทราบได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพี่น้องก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ห้า หก แปด บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือนะครับข้อมูลดังกล่าวบ่ได้มาจากแหล่งข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาโดยสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนในขณะนี้มีพายุหนึ่งลูกในมหาสมุทรแปซิฟิกแต่บ่มีผลกระทบต่อไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานที่ตรวจสอบนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับที่เพิ่นได้ให้ข้อมูลไว้นะครับสำหรับพายุดอลฟินนะครับตอนนี้บ่มีผลกระทบต่อไทยพ่อพี่น้องนะครับก็หยุดแชร์สำหรับข่าวนี้พายุนะครับซึ่งตอนนี้ถึงสิมีฝนตกในประเทศไทยนะครับอันนั้นก็คือหย่อมของกดอากาศต่ำนะครับของทะเลจีนใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับทำให้ประเทศไทยนะครับบ่ว่าสิเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มีฝนตกแน่เป็นบางแห่งนะครับฝนตกในเป็นบางพื้นที่ ดังนั้นแล้วนะครับพ่อพี่น้องนะครับพ่อพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับเรื่องพายุฝนฟ้า จากนั้นจากนั้นก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับให้ได้รับอิทธิพลจากฝนฟ้านะครับมีน้ำมาหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์นะครับในที่ไร่ที่นาของท่านให้ได้รับผลผลิตในปีนี้ สำหรับพี่น้องนะครับได้เข้ามาเมืองคลิปนี้แล้วจะเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปเนี่ยด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกติฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ